เวลาตีสอง
ตีสี่ตีห้าก็ยังไม่นอนเลย
ก็เรื่องของกูปะล่ะ
ก็เป็นห่วงว่าเขาจะมาจริงไหม
ผมเฝ้าชะเง้อ คอยมอง หรือว่า ใจน้องแปรผัน
น้ำค้า
ไม่มาสักที
ง รีบเร่งไม่แกล้งหกล้มกลัวเสีย อาคมจะคอย
ป่านนี้คุณน้ำค้างยังไม่มาเลย
เสียค่ะ น้ำค้าง น้ำค้างค่ะเสีย
น้ำค้าง
โอ้น้ำค้าง
ค่ะ
ตกใจหมดเลย
น้ำค้างอะอ้อมหลังเมนมาไม่ได้ออกมาจากปล่องค่ะเสีย ค่ะค่ะ
ตกใจหมดเลย นึกว่ายายบัว
ผมช่วยถือนะ
กลัวต้องโหยหา เธอละคอย ความฝันจะลอยแปรผัน น้ำค้างขอ ลาแล้วบ้านทุ่ง
รีบไปอยู่ เมืองกรุงด้วยกัน
ค่ะเสีย เสียใจดีจังเลยรีบไปเลยค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ
ไป
ขอเสียรถเบนซ์อยู่ไหนคะ ขอ ขอ
สร้างความเสียใจครับคุณขุน มาทันเหมือนกันครับแต่น้ำค้างขึ้นรถเบนซ์เสียคมไปแล้ว
ไม่ทันที่ข้างแล้ว